สวัสดีครับลูกค้าครับ ผมช่างออสครับ จากร้านบ้านสวยผ้าม่าน จังหวัดอุบลราชธานีครับ บริการออกแบบติดตั้งผ้าม่าน ทั่วไทยทุกจังหวัดครับ งานติดตั้งมาตรฐาน ผ้าม่านดี ลูกค้าบอกต่อครับ ม่านสวยต้องบ้านสวยผ้าม่านครับ วันนี้เข้าหน้างานที่บ้านห้วยแดงครับ ตำบลดอนจิกครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นบ้านโมเดิร์นหลังใหญ่ สไตล์โคกหนองนาครับ สำหรับผ้าม่านบ้านหลังนี้ครับ ลูกค้าเลือกผ้าม่านแบบตาไก่ครับ เลือกสีผ้าเป็นสีคราม เป็นผ้า Dream Out ยู วี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ชุดลังสีดำครับ ทางร้านจัดโปรดีๆให้ด้วยครับ แถมตะขอและก็สายรวบแบบหลุยให้ทั้งหลังเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดเรียงเพื่อความสวยงาม ทีมช่างนะครับ อันนี้ช่างโบครับ เป็นช่างตัดเย็บประจำที่ร้านเลย แล้วก็ช่างเก๋ เป็นช่างตัดเย็บของทางร้านเช่นกันครับ ทีมงานบ้านสวยผ้าม่านนี้จะเป็นช่างทั้งหมดนะฮะ จะเป็นช่างตัดเย็บที่ออกมาติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับหลังนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องด้านล่าง เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ จะมีหนึ่งห้องครับ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้ ห้องข้างล่างลูกค้าจะเลือกติดตั้งผ้าม่านทึบแบบสองชั้น เฉพาะแบบประตูนะครับ ทั้งชั้นล่างและก็ชั้นบน เพื่อประหยัดงบประมาณด้วยครับลูกค้าครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองครับ ชั้นสองก็จะมีห้องโถงหนึ่ง แล้วก็สองห้องนอนครับ ลูกค้าก็ยังเลือกติดตั้งเป็นม่านทึบอย่างเดียวครับ เป็นผ้าดีมเอา ยู วี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประหยัดงบไปได้เยอะเลยครับ ลูกค้าประหยัดได้เป็นหมื่นเลยครับ ทุกราคาของผ้าบ้านสวยผ้าม่านก็จะเป็นผ้าดีมเอาเป็นผ้า ยู วี ทั้งหมดเลยครับลูกค้าครับ สวยงามครับ รอนสวย อันนี้จะเป็นชั้นสองห้องที่หนึ่งครับ ส่วน ห้องโถงด้านนอกลูกค้าก็จะเลือกติดผ้าม่านทึบบวกโป่งในส่วนที่เป็นประตู ห้องโถงชั้นสองนี้ทางร้านจะออกแบบเป็นผ้าม่านแบบจีบบางลางนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับหน้างานวงกบประตูหน้าต่างที่ชนเพดาน ถ้าจะให้เหมาะจริงๆก็จะเป็นรูปแบบผ้าม่านแบบจีบ จะให้สวยงามก็เป็นจีบบางลาง ทางร้านเลือกใช้ รางผ้าม่านแบบ หนึ่งจุดห้า มิลครับ ไม่ลดสเปคครับ ใช้ระยะขึ้น สองเมตรห้าสิบ สวยงามมากๆครับลูกค้าครับ อันนี้จะเป็นห้องโถงครับ ห้องโถงก็จะมีอีกหนึ่งบานครับ ที่เป็นผ้าม่านแบบสไลด์เดี่ยวนะครับ บาน หกสิบ เซน อันนี้เป็นห้องนอนที่สองครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นม่านทึบบวกโป่งผ้าดีมเอา ยู วี แปดสิบ เช่นกันครับ เฉพาะ ประตู จะติดตั้งเป็นม่านทึบบวกโป่ง ลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งเป็น ม่านทึบบวกโป่งเป็นจุดได้ครับ เช่นห้องรับแขกหรือว่า ห้องนอนส่วนตัวประมาณนี้ครับ เพื่อประหยัดงบประมาณ ประหยัดไปได้เยอะเลยครับลูกค้าครับ ประหยัดได้หลักหมื่นเลยครับ ขอบพระคุณพี่ศักดิ์ เจ้าของบ้านโมเดิร์นหลังใหญ่สไตล์โคกหนองนา ขอบพระคุณมากๆครับ ที่วางใจเลือกใช้บริการร้านบ้านสวยผ้าม่านครับ งานติดตั้งมาตรฐานครับ ผ้าม่านสวยลูกค้าบอกต่อ ม่านสวยต้องบ้านสวยผ้าม่านครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนอกบ้านหลังนี้ครับ บ้านโมเดิร์นหลังนี้ตั้งอยู่กลางทุ่งนาครับ ในเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สวยงามมากๆครับ อากาศดีด้วยครับ เจ้าของบ้านพี่ศักดิ์ใจดีใจสปอร์ตมากๆครับ ขอบพระคุณพี่ศักดิ์อีกครั้งนะครับ ที่เลือกใช้บริการร้านบ้านสวยผ้าม่าน ขอบพระคุณมากครับ การติดตั้งดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ